เดี๋ยวจะทำการ ขุดเตาให้ดูหน่อย อันนี้เราก็ <coughs> จะเอามาใช้เป็นหม้อต้มสมุนไพรก็ได้ ของที่มีอยู่ในบ้านในสวนเราเราก็เอามาทำได้นะครับ อันนี้ต้นลำไยนะครับ ต้นลำไยปลูกไว้หลายปีแล้ว ปีนี้ได้ผลผลิตค่อนข้างดี นะผลผลิตค่อนข้างดี เอาตรงนี้แหละขนาดนี้แหละ อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามาหน่อยเพราะว่า เรายังไม่ออกป่านะครับเรายังอยู่ที่ บ้านเราอยู่อันนี้สวน หลังบ้าน ขุดไป ดินค่อนข้างจะแข็งมาก ถ้าดินแข็งมากเราถ้าเผื่อเรามีเวลาไม่ต้องรีบมากเราก็เอาน้ำมาใส่นะครับ อย่างน้อยก็ให้ดินมันชุ่มหน่อยนิดนึงเราจะได้ ไม่ต้องเสียพลังงานเยอะเกินไป ต้องใช้จอบเป็นตัวช่วย อันนี้ฝั่งนี้เราต้องเจาะนะครับเจาะ ทั้งสองข้างเป็นลูกปีก ให้คนกลางแขนนะครับเพราะว่าเราจะเปิดช่องทาง ให้ลมมันเข้าทางด้าน ซ้ายขวาทั้งสองข้าง ดินแข็งหน่อย ดินแข็งหน่อย ส่วนด้านนี้นะครับแล้วก็ เราจะใส่ฟืนด้านนี้ เปิดด้านนี้ ดินมันแข็งมาก เราเอาน้ำมาเติมให้มันนิ่มๆก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยขุดสักครู่ ขุดไม่ไหวมือแตกแบบนี้มือแตกแน่ พอได้บ้าง ช่องนี้เอาไว้เปิดให้มีลมเข้านะครับลมผ่าน ถ้ามี ลมผ่านแล้วมันจะทำให้ไฟเราเนี่ยไม่ดับ เปิดทั้งสองข้าง อันนี้สาธิตให้ดูนะครับ เวลาใช้จริงก็คงจะใช้ไม่มากเท่าไหร่เพราะว่า เราปลูกต้นลำไยไปอยู่หนึ่งต้น ปีนี้ต้นลำไยออกลูกใหญ่มากเลย เดี๋ยวจะผ่าลูกลำไยให้กิน เริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่าง ขั้นตอนต่อไปก็เป็นขั้นตอน ที่เราต้อง เอาดินนี้นะครับ ฉาบแต่งตอนนี้ผมเจาะทะลุด้านนี้แล้วอันนี้กำลังเจาะอันนี้ด้านนี้ทะลุแล้วนะครับสองด้านสามด้าน ดูไปเรื่อยๆครับ ดูมันอาจจะเละๆหน่อยนะ แต่ถ้าเผื่อเดี๋ยว ทำไปเรื่อยๆครับทำสำเร็จแล้วผมว่ามันน่าจะดีกว่านี้ ตอนนี้มันยังเละอยู่ กลับไปเป็นช่างปั้นบ้านเชียงอีกครั้งหนึ่ง จะเป็นเตาที่ สามารถอยู่ได้นานนะครับ อยู่ได้นาน ที่สำคัญคือเตาแบบนี้ เราจะควบคุมเรื่องไฟนะครับ ไฟ ถ้าเป็น กองไฟที่เราเปิดโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย ลมมันมานะครับกอไผ่หรือว่าป่าอ้อย สวนผักพืชผักสวนครัวเราเนี่ยอาจจะมีปัญหานะ แต่ทั้งนี้ปลอดภัยครับ ค่อยๆดูกันไปครับ ถึงเวลาต่อไป ขั้นตอนต่อไปนี้ขั้นตอนสำคัญนะครับ คือการฉาบแต่งให้ เรียบร้อยเราก็เอาน้ำนี่แหละ ใส่ครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไป นะ เอาทีนี้ลงไป ฉาบปัดแต่งนะครับ อันนี้ออกไป มาให้จะเป็นความจริงแล้วครับ ฉาบตกแต่งครับ สวย ไก่แล้วครับ ตอนนี้ทะลุ4ด้านแล้วนะครับ3ด้านแล้วทะลุ3ด้านแล้วพูดผิด อากาศก็ โอ้ นี่ครับ ที่ฉาบเรา แต่ถ้าอย่างนี้ก็ คงจะเหมาะกับคนที่ชอบ คือไม่รังเกียจดินนะครับแต่ถ้าชอบสกปรกก็คงจะลำบากหน่อยนะ แต่ผมว่าก็ดีครับ ก็ถือว่า ใกล้สำเร็จเต็มทีนะครับ ดูนะครับที่เราเจาะไป นะครับ มันจะมีรอยทะลุไปหากันอยู่นะครับ เราจะทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะครับทิ้งไว้สักระยะก่อน ให้ ดิน ได้แห้งสักนิดหนึ่งแล้วก็เราจะทำการ เผาเพื่อให้ ดินเกิดความแข็งแกร่งขึ้นมากกว่านี้ ขั้นตอนต่อไปเผา ให้เกิดความแน่นนะครับ นี่คือกระบวนการเผาเพื่อให้ ดินเกิดความแข็ง หลังจากนั้นหลังจากที่เผาเสร็จนะครับเราก็สามารถใช้ได้เลย คงใช้ได้แล้วครับตอนนี้เพราะว่า ควันออกตรงกลางแล้วครับตรงกลางแล้วตรงนั้นแหละครับที่ไฟลุกนะครับ เห็นไหมครับ ผมว่า มันมีประโยชน์ ช่วยเผาเศษไม้เล็กๆก็ได้แต่ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่สมควรเผานะครับดูข้างๆบ้านก็ด้วยว่า จะเผาหรือจะทำอะไรนั้นควันเรามันไปกระทบกับเสื้อผ้าชาวบ้านเขาหรือไม่ถ้างั้นงานจะเข้าเรานะครับยิ่งเราอยู่ในชุมชนคนหมู่มากแล้วก็ต้องให้ระวังเรื่องนี้ด้วย ตอนนี้ต้มแล้วนะครับเริ่มใช้งานแล้ว อันนี้ต้นลำไย ต้นใหญ่หน่อยปีนี้ปลูกมาหลายปีแล้วเพิ่งได้ผลผลิตปีนี้ได้เพิ่งได้2 ลูก ญาติพี่ชุมพรส่งมาให้ ก็สิ่งที่เราทำวันนี้นะครับ ก็เกิดประโยชน์ใช้ได้ ฝากด้วยนะครับ เอาไปใช้ทดลองใช้ดู อยู่บ้านมีความสุข ช่วงนี้เราไม่ออกไปไหน ไม่ต้องไปสุ่มเสี่ยงกับเรื่องของโควิดนะครับ ใส่แมส อยู่บ้านปลอดภัย ทุกคนโชคดีครับ